สวัสดีครับ SevenDoY ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเราทุกคนนะครับมาดูแม่พันธุ์ที่แบบ ไข่เสร็จแล้วนะผมเอามาพักไว้นะครับก็โอเคเดี๋ยวไปดูทีละตัวเลยครับนี่นะครับแม่พันธุ์นะ ก็เป็นตัวที่เพิ่งเพาะไข่เสร็จนะครับก็เอามาพักนะครับ นี่นะครับแม่พันธุ์ของผมนะ ก็นี่นะครับแม่พันธุ์นะครับ ตัวต่อไปนะครับที่เอามาพักนะครับนี่นะครับ เพิ่งเอาออกจาก ลูกมานะก็มันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่นะครับแม่ไก่ของผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสายร้องทุกตัวครับ นี่นะครับแม่พันธุ์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแห่มากตัวนี้นะ เพาะพันธุ์อย่างเดียวครับ อันนี้คือแม่พันธุ์ พวก แม่ลูกผสมนะครับ ลูกจะสวยนี่แม่ต้องสวยนะครับ คออันนี้เป็นลูกผสมคอเหลืองนะครับสายเหลืองเลยทุกตัวนะครับตัวนี้ก็เหลืองนะครับทุกคน นะครับตัวนี้ก็เหลืองนะครับสายคอเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็เหลืองนะครับ มีแบบนี้ประมาณที่ ผมเพาะอยู่ประมาณเกือบ เกือบเกือบสิบตัวนะครับก็น่าจะเกินสิบนะครับ แล้วมีรุ่นที่แบบ กำลังเป็นไก่สาวแล้วเป็นแบบนี้นะครับเป็นสวยๆแบบนี้นะ ก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่ได้แบ่งนะครับ จะไว้เพาะพันธุ์นะครับปีนี้ผมตั้งใจเพาะเยอะครับ นี่เลยนะแม่พันธุ์ของผมนะ นะครับ อันนี้เอาให้มาดูเอ่อเอา ก็อันนี้ อันนี้ก็นะครับก็เอามาให้ดู เฉยๆนะครับตัวเมียนะครับ ยังมีแบบ พวก น้ำสามแบบนี้นะครับน้ำสามนะ แต่ตัวเนี้ย ร้องดีแล้วก็ลูกดกลูกสวยนะครับตัวนี้ นะครับแต่ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดีเลยนะครับแม่พันธุ์ นี่นะครับแม่พันธุ์เหล่า SevenDoY ครับ อันนี้คือพวก แม่พันธุ์ที่แบบเป็นไก่สาวปีนี้นะ อันนี้คือไก่สาวปีนี้นะครับไม่ใช่ไก่แก่ไม่ใช่ไก่มือปืนนะครับ พวกแบบออกไข่เก่งๆเลี้ยงลูกเก่งๆนี่ ยังเป็นแบบอีกพวกหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นแม่ไก่ต่อเนี่ยจะเป็นแม่มือปืนนะครับเอาไว้สำหรับเลี้ยงพวกลูกไก่ป่าพวกลูก ผสมเลือดสูงๆนะครับจะให้แม่ไก่ต่อเลี้ยงจะดีกว่าครับ นี่นะครับแม่พันธุ์ นี่เลยครับตัวนี้จำ มากครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่าน้ำหนึ่งหรือน้ำสองนี่แหละครับตัวนี้นะ คือแห่มากครับอันนี้คือ ใหญ่มาก นะครับ อันนี้คือเอามาพักนะครับเพิ่งเอาออกจากลูกน้อยมานะครับเพิ่งแยกลูกมานะครับตัวนี้ ครับ อันนี้ก็ แยกลูกมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าแยกมานานละครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ แม่พันธุ์ มีแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วแม่พันธุ์ผมจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นลูกผสมนะครับ โอเคสายคอเหลืองๆเลยนะครับ ลูกออกมานี่สวยทุกตัวครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็พามาดูแม่พันธุ์เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรก็ฝากเราทุกคนติดตามด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ผม SevenDoY สวัสดีครับ